แรงบันดาลใจเรื่องปัญญาเรณูนี่ผมผมคิดไว้ตั้งแต่ประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะอยากจะทำหนังอะไรที่มันเกี่ยวกับเด็กๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากซึ่งซึ่งเมื่อก่อน อยู่บ้านนอกต่างจังหวัดเนี่ยก็ก็จะมีเพื่อนๆอีสานนี่เยอะแล้วก็จะเห็นอะไรมากมาย กับคนที่เป็นคนอีสานมีความมีจิตใจที่ดีแล้วก็ แล้วก็เรื่องของตัวเองด้วยซึ่งประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากับตัวเองเนี่ยก็อยู่ในหนังเรื่องเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่ารักน่ารักก็เลยมีความคิดว่าเออน่าจะทำเรื่องนี้ นั่นคือแรงบันดาลใจที่อยากจะทำหนังเรื่องนี้ เด็กชายปัญญาในหนังหนังเรื่องปัญญาเรณูนะครับชูนี้เขาจะเป็นเด็กค่อนข้างที่จะขี้อายหน่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็น character ของเขาเป็นคนขี้อายแต่เขาแบบเป็นคนที่ถ้าพูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นคนแบบซื่อๆนะครับแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงเขาด้วยกันที่เขาสนิทสนมโอ้โห โคตรดื้อโคตรมหาดื้อ นะครับแล้วเวลาอยู่กับเพื่อนกับฝูงนะครับก็เป็นคนขี้แกล้งด้วยแต่ถ้าอยู่คนเดียวหรือให้นั่งจับมานั่งลงกับผู้หญิงอะไรเนี่ยจะเงียบหงอยยังคิดว่าเฮ้ยคนนี้เป็นตุ๊ดหรือเปล่านะแต่เขาไม่ใช่เขาเป็นคนนิสัยอย่างนั้นเองครับว่าเป็นคนแบบเงียบๆแล้วก็หน้าตาเขาจะซื่อๆแต่เวลาเขาเล่นถึงเวลาเขาเล่นจริงๆแล้วเขาก็สามารถ ที่จะทำได้นะครับแม้แต่ฉากบางฉากที่ผมคิดว่าเขาทำไม่ได้แต่เขาก็ทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับ
ออกลวดลายลีลา เสียงพิณกล่อมถิ่นอีสาน เสียงแคนขับคลานประสานความเฮฮา หางเครื่องกับบอได้เปลืองข้าวปลา ไกลหรือไกลก็เต็ม
ส่วนน้องน้ำขิงต้องยอมรับว่าการแสดงของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะถ่ายทอดก็คือทำได้แบบ ได้ดีมากๆเลยนะสำหรับน้องน้ำขิงเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสดใสร่าเริงในวัยของเขานะครับ กินมากไหมก็ค่อนข้างจะ ชามเดียวครับแต่ตักพูนๆใหญ่ๆก็น่ารักเวลาอยู่ในกองถ่ายช่วยเหลือทำนู่นทำนี่ตลอดนะครับ
เรณูมึงเป็นหยังลูก
กูบ่แม่นอีเรณู กูเจ้าแม่ขนองรัก กูมาดีกูมาเตือนคนบางคน
เรื่องนี้ยังล่ะเจ้าแม่
ถ้ามึงบ่ฮักอีเรณู มึงตาย
เดือดร้อนสายตาคนมอง
น้องแหว่งจริงๆแล้วก็ชื่อชิดนะไม่ใช่ชื่อแหว่งแต่ในเรื่องเนี่ยก็คือเราจะเรียกเขาแหว่งเพราะว่าเขาจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
คิดเล่นอย่างอื่นมันมาเล่นกันจริง
อุ้ย รู้หนูแน่นอนรู้หนูรู้ได้ไง มันคุยกันมันคุยกันนะ
น้องจอบนะฮะทำไมถึงเรียกว่าน้องจอบก็ไม่ต้องพูดกันมากนะครับก็ดูหน้าตากันไหนหันมายิ้มนี่ <laughs> ยิ้มดิไม่ต้องอาย เพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาคือฟันนะครับ
ฟ้ามันไหนเลยคิดมาแล้ว ถ้ามันสิได้ จังใดจังใด มันก็ต้องได้
บักจอบ มึงเศร้า มึงอ่ะขี้ย่าน มึงอ่ะสิย่านเฮ็ดหยัง มึงนั่นฟันบ่เขาหนังกันเหนียวมึงสิย่านหยัง
ถ้าฟันเขาไม่เป็นอย่างนี้ผมก็คงไม่เอาเขามาเล่น พอดีฟันเขามีบุคลิกของของหน้าตาของเขาแล้วเวลาจะพูดอะไรกับปัญญาเนี่ยเขาชอบแหงนมองฟ้าอะไร <laughs> มีอยู่ซีนหนึ่งซึ่งซึ่งเกิดจากอะไรไม่รู้ผมต้องให้เขาร้องไห้ทั้งสองคนต้องร้องไห้ พยายามบิ้วเท่าไหร่เขาก็ร้องไม่ได้สุดท้าย ผมก็ก็เผลอไม่รู้เรื่อง แล้วก็นั่งดูมอนิเตอร์อยู่โอ้โหน้ำตาไหลพรากออกมา เราก็โอ้โหทำไมเล่นดีกันอย่างนี้ปรากฏว่าไปดูว่าไอ้สองคนนี้แอบเอาน้ำไปหยอดตารีบมานั่งทำไปร้องไห้ ส่วนนั้นก็คือ เด็กชายกี่นะฮะจริงๆแล้วในหนังผมไม่ต้องการเลยนะฮะที่จะมีแต่เห็นความสามารถเขาในการเขาจะเป็นคนที่ entertain มากในเวลาระหว่างเล่นโปงลางในในกลุ่มของเพื่อนฝูงเขาเขาจะ entertain เกี่ยวกับการเต้นเกี่ยวกับการทำอะไรให้มันเป็นบรรยากาศที่แบบที่จากเงียบๆอยู่เนี่ยเขาจะสามารถที่เอาบรรยากาศให้สนุกสนานเฮฮาแล้วเขาเป็นคนที่พูดอีสานและเพราะแล้วก็เป็นคนพูดอีสานที่ตลกขบขันด้วย
มันเกิดอะไรคะคุณพี่คะ
ก็น้องดูสิครับทางอะงั้นป้ายเขาก็บอกอยู่ว่าห้ามรถผ่าน รถเข้าไปก็พังหมด
เอาแล้วพวกหนูจะทำยังไงล่ะคะเข้าไปอีกตั้งหลายกิโล สวัสดีจ้าฉันชื่อกี่นะจ๊ะส่วนนี่นี่ชื่อมิวและส่วนนี่นี่ชื่อวาและนี่เพื่อนๆของฉันจ้า
ดูเขาซื่อๆดีนะ
ซื่อๆอย่างนี้แหละฉันชอบมากเลย ค่ะพี่เจ้าค่ะ
น้องมิวนี่ก็เป็นเด็กอยู่ที่อุบลนะครับซึ่ง <coughs> เป็นคนเดียวที่ ที่ เลือกคัดเลือกมาโดยโดยผมเลือกเข้ามานะครับเพราะว่าเห็นน้องเขาแล้วหน้าตาซึ่งโดดเด่นมาจากเพื่อนๆหลายๆคนที่นั่งอยู่ด้วยกันเขาจะโดดเด่นมากถ้าอยู่ ในกลุ่มของพวกเดียวกันก็จะเป็นคนที่แบบร่าเริงสดใสเหมือนกัน นะฮะน้องมิวนี่ก็จะรับเป็นบทเด็กกรุงเทพซึ่งซึ่งไปรถเสียอยู่ที่ที่ในหมู่บ้านนั้นแล้วก็มาพบกับปัญญาเป็นตัวแปรตัวหนึ่งซึ่งทำให้เรนูเนี่ยเกิดความหึงหวงในในกลุ่มของคณะด้วยด้วยกันเองนะครับและน้องมิวก็ก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ตรงนั้นออกมาได้ดีด้วย
เป็นท่า เป็นหมอลำกับหมอลำมานาทาบ่ค่อยเป็นท่าแต่ว่าเรา ใจ
อีสานเนี่ย ยังไงแล้วต้องเพลงสนุกสนุกนี้ต้องขาดไม่ได้ ก็เลยไปได้อาจารย์ครูเฮงเนี่ยนะแล้วก็เข้ามาหาผม ก็เขาบอกนะถ้าพี่บินต้องการที่ที่จะให้แต่งเพลงอีสานหรือแต่งเพลงเกี่ยวกับในหนังเนี่ยบอกเขาได้เลย รับรองว่าเขาเขาจะทำให้อย่างดีแล้วก็ในหนังเนี่ยมันต้องมีเพลงประกอบภาพยนตร์มีเพลงที่ต้องจะสนุกกับกับโปงลางเป็นเพลงที่ที่ถูกใจผมเหมือนกันนะเป็นเพลงที่สนุกสนุก นักแสดงรับเชิญผู้ใหญ่นี่ก็คือพี่เป็ดนะฮะอย่างคุณปราบยุทธพิชัยคุณปอน คุณเต๋อพวกพี่โกวิทวัฒนกุลพวกตลกอะไรต่างๆเนี่ยก็เจอหน้ากันก็รู้ข่าวว่าเราเปิดหนังแล้วบอกเอ้ยอย่าลืมเราก็เออใครพูดอีสานได้มาเลยเรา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 เอาคนที่พูดอีสานได้สามารถที่จะเล่นกับเราได้อะไรเนี่ยก็พี่โกวิทก็คนชัยภูมิอยู่แล้วส่วนพี่เป็ดเนี่ยก็คือไม่เป็นไรมาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินคุณปราบก็เหมือนกันคุณปอนก็เหมือนกันนะฮะตอนตลกทั้งหมดเลยจะเป็นคุณหยองเป็นอะไรคือทีมคณะของเขาเนี่ยเขาจะเป็นมากินนอนอยู่ในกองถ่าย นะฮะพวกนี้ก็คือมาช่วยกัน
ถ้าเขาบ่ได้แม่น้องหน่อยเขาเสียเอาอย่างดี เขาบ่ได้แม่ลูกหน่อย ถ้าใส่อาสาได้ไหม ได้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  ไม่ต้องไม่ต้อง แต่ถ้ามีญาติโยมเข้ามาต้องเรียบร้อยนะเต็มที่
คุณหยองนี่ก็ก็คือโกนหัวอยู่แล้วหัวโล้นอยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นพระและหลายคนซึ่งซึ่งต้องลงทุนโกนหัวเองเขาก็เขาก็มาเล่นซึ่งสามารถที่จะถ่ายทอด ความเป็นพระของบ้านนอกซึ่งจะมีคำพูดชาวบ้านชาวบ้านที่ออกมา
พูดพูดนั่งอยู่บนสุดเหลืองๆบนนั่งเป็นทีมอยู่บน อ้าวอ้าวอ้าวพระโมเกียวเด้ออย่ามาหาสี่มั่วกันแบบนี้เด้อ
ว่าต้องจำเป็นมาส่งพวกสูได้ในหูบ่นี่ หน่อยๆแน่ๆมีความหงความหักเนาะ มันสู้เฮ็ดหยังกันเป็นบ่เหรอ
พี่หม่ำนี่เป็นคนที่แบบโอ้โหหม่ำเคยบอกว่าเอ้ยพี่บินถ้าเปิดกล้องหนังเมื่อไหร่ มีผมอะไรรับเชิญบอกเลยนะผมช่วยให้เล่นเล่นให้ได้ คือวันหนึ่งจะให้คิววันหนึ่งเลยแต่ความรู้สึก ที่เขาให้กับเราเรารู้สึกว่า เออมันประทับใจแล้วก็ทำให้หนังของเรามีรสชาติมากขึ้นกับกับหม่ำ
นั่นใส่ดินน่ะหมดเด้
โอ้วีรกรรมในหนังนะเยอะมากแต่บางที ไม่ได้ใส่ไปหมดอาจจะมีโอ้โหจะมีอีกเยอะเลยซึ่งซึ่งอาจจะใส่เรื่องเรื่องหน้านะครับคือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเลยกับกับคุณเอกพันธ์และคุณไทยนะฮะ
โดนมานะโดน แล้วก็โดนมาสองตัว
ไหนทำให้ดูดิอยู่ในน้ำจะทำ
อย่างกรณีที่แบบเราไม่รู้ว่าบ่อเนี้ยคือบ่อมันมีซีนอยู่ซีนหนึ่งก็คือไปกับไปกับเอกพันธ์น่ะไปไปทอดแหกันแต่ไม่รู้ว่าบ่อนั้นเขาเลี้ยงปลาไว้อะ
หอมเลย เห็นใครมาวะ ฮะ
บอกปัญญา บอกทุเล
หนังเรื่องนี้ก็เหมือนกันมันก็จะเป็นความผูกพันระหว่างปัญญากับเรณูซึ่งซึ่งเรียนด้วยกันเรียนห้องเดียวกัน แม้แต่ ความที่เป็นเพื่อนกันรักกันเหมือนกับว่า เรณูเนี่ยอาจจะยอมตายแทนแทนปัญญาได้
ปัญญา บ่ต้องย่าน เฮานี่ก็มีสองมือสองตีนคือกัน
เฮาบ่อยากมีเรื่องมันบ่ดี
ผู้ใดว่าเกี่ยวออกไปอย่ามาอยู่กูสิเคลียร์สองคนกับบักปัญญา
ได้บ่ให้ยุ่งได้ส้มสวนหามาลุ่มบักปัญญากูนี่สู้ตาย คอยสู้เองถอยไป มา
แต่ปัญญานี่ก็สามารถที่จะแบบปกป้องเรณูได้แต่ก็ความรู้สึกของปัญญาคือเป็นเพื่อนรักแบบเพื่อนแต่ความรู้สึกของเรณูเนี่ยน่าจะรักแบบแบบปัญญาคือคือแฟนเขาคนหนึ่งนะฮะมันก็คงจะเอาความความรู้สึกของเราที่สมัยเด็กๆเนี่ยเราเกิดขึ้นหนังเราเป็นหนังหนังใสๆก็คือให้ความรู้สึกว่าเออได้มองหน้ากันได้ช่วยเหลือกันได้แบบพูดถึงกันใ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 นวงเพื่อนว่าเออเราชอบเขานะ
ซอนเด องลองเอเลองลองอำลัง องลงอิงลิงหนอใจ ลอยไปกับเจ้าคนงามอยากบอกอีกคำว่าออนซอนเด
หนังเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมผมตั้งใจมากๆเลยครับเพราะว่า <coughs> อยากจะถ่ายทอด ความความความรักหรือว่าชีวิตเด็กๆในในภาคอีสานนะครับซึ่งอยากจะจะให้ไปดูกันเป็นความรักใสๆแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งซึ่งน่าจะทึ่งมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้หนังอย่างนี้นะฮะซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครที่จะทำเท่าไหร่นะครับลองไปดูเรื่องนี้มั่งนะครับเรื่องปัญญาเรณูเป็นความรักใสๆของเด็กๆแล้วก็ความสามารถของเด็กล้วนๆซึ่งเด็กพวกนี้เนี่ยไม่เคยไม่เคยเล่นหนังมาก่อนแต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ลองเข้าไปดูแล้วท่านจะรักเด็กพวกนี้แล้วก็จะประทับใจในสิ่งที่พวกเขาทำแล้วก็ถ่ายทอดมาให้ท่านได้ดูกัน นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับปัญญาเรณู คิดว่าน่าจะเป็น หนังที่ออกมายุคนี้ก็คือน่าจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขา ก็ ลองพิจารณาหนังเด็กอีกสักเรื่องนึงนะครับผม